Weapon on a rise to the top, no
ต้อนรับผู้ชมกลับมาเบรกสุดท้ายนะครับคืนนี้นี่คือรายการ Speed Talk เรื่องราวเครื่องยนต์กลไกอะไหล่แล้วก็ตัวถังนะครับคุยกันสดๆ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง Speed Channel True Vision 72 นะครับ สามารถติดต่อพวกเราได้2ช่องทางที่หมายเลขโทรศัพท์ 025309496ถึง98 SMS ครับ 4827772 พิมพ์ 4 เว้นวรรคตามด้วยข้อความ ต้องขอบคุณพี่ณนะครับ หมูปิ้งอร่อยมากสุดยอดของหมูปิ้ง
ครับ
ขอบคุณน้ำมันเครื่อง PTT ครับ Dynamic Super Common Rail Performa Racing Synthetic Performa Super Synthetic จาก Blue Innovation พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยครับ
ครับผม ฮะ
<sighs> สุดแหละเมื่อกี้ตอนแบกกินหมูปิ้งมีความสุขมากอันนี้ตาเปื่อเริ่มง่วงกันแบบสุดท้ายแล้วเอ้า
ครับ
มาเปิดสายนะฮะ รับสายกันหน่อยนะครับ มีรถไหมตันหาร
มีครับเดี๋ยวเริ่มต้นที่ Ford Focus ST แล้วกันครับหลายคนถามมา
ครับ
นะครับ Ford Focus ST เนี่ยเปิดตัวไปแล้วในงานแสดงโชว์ต่างๆรวมทั้งเปิดขายแล้วเหมือนกันนะครับที่สำคัญเลยก็คือมีฟังก์ชัน Overboost นะครับเพิ่มอีก15วินาทีไปชมครับ หน้าตาอย่างที่เห็นนะครับก็คือโครงสร้างของ Ford Focus ที่กำลังจะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราจะใช้โครงสร้างแบบนี้นะครับแต่ในเรื่องของขุมกำลังนะครับมีความแตกต่างกันตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นของ ST นะครับซึ่งจะมีพละกำลังมากถึง252แรงม้าครับ จากโรงงานนะครับ
บ้านเราจะมีไหม
โดย บ้านเราเวอร์ชั่นบนแบบนี้คงไม่มีแต่ว่าเวอร์ชันพื้นฐานก็จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน direct นะครับ เป็นเครื่องยนต์ลักษณะของ 2.0 ลิตรนะครับแบบ EcoBoost นะครับ
โอ้โห ไฟท้ายสวยอ่ะ
ฮะ แต่ฟังก์ชัน Overboost เนี่ยจะทำงานประมาณ 15 วินาทีในตอนเร่งแซงในช่วงระหว่างรอบเครื่องยนต์ที่ 3,000 ถึง 4,500 รอบต่อนาทีครับเพื่อสนองความเร้าใจในการขับขี่ Overboost คืออะไรอัตรา boost ก็คืออัตราการ boost ของเทอร์โบแต่ Overboost ก็คือเป็นอัตราการ boost ที่สามารถที่จะยอมให้ได้ในเวลาสั้นๆเพื่อเพิ่มกำลังแรงบิดในช่วงการเร่งแซงนั่นเองนะฮะ แต่ 15 วินาทีก็จะมีความหมายมากสำหรับการเพิ่ม Overboost เพราะว่าจะให้อัตราเร่งที่เร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
นี่ติดแก๊สไม่ได้มันซินฉีดตรง
<laughs> ไม่ได้ครับ จากเส้นกราฟใช่ไหมครับว่าจากการใช้ฟังก์ชัน Overboost กับไม่ได้ใช้เนี่ยเส้นกราฟของแรงบิดจะมีความแตกต่างกันจะดีดสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นลักษณะของ flat torque นะฮะแต่ไม่ต้องกลัวความเสียหายของเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าระบบ ECU จะมีการควบคุมไม่ให้เกิดความเสียหายนะฮะ
เขาคำนวณมาแล้วนะ
ใช่ครับ
เขาให้เราสนุกได้กับตรงนี้แต่ว่าก็อยู่ในขีดจำกัดของเขา
คุมอยู่ ใช่ครับ
<coughs> เอาอยู่
เอาอยู่
ครับ
<laughs> นะครับขั้นต่อไปนะครับเป็นการเผยภาพสเก็ตของ Skoda Rapid นะครับเป็น production ที่กำลังจะเจาะเปิดตัวในงาน Paris Motor Show เดือนกันยายนนี้ครับ ภาพสเก็ตที่เห็นเป็น Skoda Rapid นะครับหลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยมันเคยเผยโฉมมาแล้วในต้นแบบชื่อ Mission L นะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ และมันมีพิกัดอยู่ในระดับไหนนะครับในการทำตลาดของ Skoda หลายคนสงสัยว่ามันอยู่ระหว่าง Fabia หรือกับ Octavia หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วก็คือใช่เลยครับมันอยู่ระหว่าง Fabia กับ Octavia Octavia คือเป็น ซีดานขนาดกลางส่วน Fabia เป็นซีดานขนาด compact เพราะฉะนั้น ตัวนี้นะครับที่เปิดตัวขึ้นมาใหม่ก็คือ Rapid เนี่ยนะครับจะอยู่ระหว่างกลางตรงนี้นะฮะ
คู่แข่งก็ในบ้านเราก็จะเป็นพวก Vios
คู่แข่งจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ในช่วงของในกลุ่ม C segment ซึ่งคาดว่าจะเป็นการดันให้ตัว Fabia เนี่ยลดขนาดลงไปแข่งในกลุ่ม B segment นะครับแล้วก็ดันตัว Rapid ขึ้นมากลุ่มนี้
อย่างนี้มาเจออะไรอ่ะ
ก็อยู่ในกลุ่มนี้เลยครับ
Civic
C segment
Civic Altis อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ เขาบอกเครื่องยนต์จะไม่ให้เกิน 2.0 ลิตร เพื่อไม่ให้ทับลายกับตัว Octavia นะฮะ
อืม
อยู่ในกลุ่ม Compact Car ทั้งหลายนะฮะ
ครับก็หน้าตาก็ดูสวยนะ
ครับผม
อีกคันดีกว่า
อีกคันจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นของ Aventador ที่มีการ modify ใส่ Twin Turbo เข้าไปครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ
ครับ เพราะว่าเลอะหมูปิ้งผมนะ
<laughs> สำนักแต่งที่บอกนี้นะก็คือ Underground Racing นะครับสามารถที่จะเพิ่มนะครับกำลังนะครับจาก700 แรงม้า700 แรงม้าเนี่ยครับเพิ่มเป็น 1,200 แรงม้าได้จากชุด Twin Turbo นะครับสำหรับเครื่องเดิมพื้นฐานนะครับ พื้นฐานของ Aventador จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ V12 เวอร์ชันล่าสุดนะครับที่ ใช้นะครับ ครั้งแรกในเวอร์ชันใหม่นะครับที่ปรับมาเป็น Aventador เพราะก่อนหน้านี้นะครับเครื่อง V12 ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่โบราณโบราณของ Lamborghini แล้วนะครับพึ่งพาเครื่องบล็อกเดิมที่เป็นลักษณะของ V12 บล็อกเดิมแต่วันนี้เมื่อปรับมาใช้ในเวอร์ชัน Aventador ก็มีการปรับเครื่องยนต์ใหม่บล็อกใหม่แต่ยังคงเป็นรูปแบบ V12 เหมือนเดิมนะครับ
โอ้โห
เขาบอกว่าอัตราเร่ง0ถึง96 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับเกือบ100เนี่ยนะใช้เวลาประมาณ 2.2 วินาทีเท่านั้นเอง นะฮะ ฟังไม่ผิดนะครับ 2.2 วินาที เพียงแค่เราหลับตานะครับแล้วก็ลืมตามาแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
โอ้โห
นะครับ
สวยอ่ะ
ครับผม สำหรับรายละเอียดในการปรับจูนนะครับเขาบอกว่าค่าย Underground ไม่ยอมเปิดเผยครับว่าใช้ชุดอะไรนะครับแต่เพียงบอกเพียงว่าใช้ชุดเทอร์โบแบบ twin turbo เท่านั้นเองที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับแล้วก็ได้กำลังแรงมหาศาลมากๆ
แต่เดิมท่อไอเสียอยู่ตรงกลางไม่ใช่เหรอแต่ว่าเขาย้ายไปเป็นซ้ายขวา
ใช่ครับแต่เดิมอยู่ตรงกลางเป็นลักษณะของท่อไอเสียหกเหลี่ยมนะฮะ
นี่เขาปรับออกมาให้มันอยู่ซ้ายขวา
ครับ ก็รองรับในการ จัดนะครับในชุดการเดินระบบไอเสียใหม่
ดูดิเห็นป่ะดูท้ายดิ
ใช่ครับ
1,200 ม้าเนี่ยมันเยอะกว่า Bugatti Veyron Standard อีกนะ
ครับผม
ดูดิเห็นป่ะท่อไอเสียไม่มีตรงกลางเห็นป่ะ
ครับ ระบบ โอ้โหออกตัว Launch Control จะทำให้การออกตัวนี่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะจะเห็นว่ามีการฟรีเล็กน้อยนะครับเพราะว่าการรักษาแรงบิดสูงสุดหรือว่าการรักษา traction ในการจับยึดพื้นผิวถนนสูงสุดเนี่ยจะต้องยอมให้ฟรีบ้างเล็กน้อย นะฮะ
โอ้โห
ครับ
สักคันไหม
<laughs> นะฮะ
สั่งจองสักคันไหม
ครับ
ฮะ
<laughs> โมเดลนะฮะ
ฮะ เล็กๆก่อน แล้วรดน้ำทุกวันใส่ปุ๋ยเดี๋ยวมันก็โตไปคันใหญ่
ครับ ครับผม
อ่ะเขาบอกว่าเรื่องนี้นะพาคุณผู้ชมไปดูเขาบอกว่ากว่าจะเป็นมาเป็นรถเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ครับ
คุณภาพไม่ต้องมาก่อนเลย
อืม
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับไปเจาะหลังบ้านของนิสสันครับ หลังจากในครั้งที่แล้วเนี่ยเคยพาเพื่อนบุกบ้านค่ายรถยนต์นิสสันนะฮะในการตรวจสอบคุณภาพในการประกอบรถยนต์ที่ส่งเข้าไปขายที่ญี่ปุ่นของนิสสันมาร์ช
ครับ
อีโคคาร์4ประตูแต่ครั้งนี้พี่ยืนยันนะฮะว่าคุณภาพมาก่อนเสมอ
ฮะ
คุณเคยรู้ไหมฮะว่ากว่าจะเป็นรถสักคันเนี่ยมันยากมากแค่ไหนแต่ในขณะที่เราหลายคนคงจะตอบว่าไม่รู้แต่ว่าการออกแบบแต่รอบก็ไม่ง่ายเลยโดยเฉพาะ ในเรื่องของภายในห้องโดยสารครับซึ่งนิสสันน่ะได้เอาจับเอาระบบ simulator
ครับผม
เข้ามาใช้ในการออกแบบด้วยทำให้สามารถจัดวางองค์ประกอบต่างๆได้อย่างลงตัว เราไปดูสิครับว่าเขาใช้ simulator ในการออกแบบห้องโดยสารเขาใช้อะไรบ้าง
อืม Ergonomic Design นะฮะ นิสสันเริ่มใช้หลักการกายศาสตร์หรือว่าสรีรศาสตร์เนี่ยมาตั้งแต่ยุค 90 นะครับใน a t e s a นะครับ U12 ที่โฆษณานะฮะ เป็นการจำลองในลักษณะของ 3D นะครับแล้วก็ขับบนสภาพเส้นทางต่างๆแล้วก็จะมี ระบบการตรวจจับนะครับความเครียดแล้วก็ลักษณะของการ ตรวจจับสายตาต่างๆนะครับของร่างกายไม่ว่าจะเป็นการเต้นของหัวใจต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลไปที่ระบบการควบคุมที่ประมวลผลออกมาได้นะฮะ
เจ๋งอ่ะ
วัดชีพจรนะครับวัดกล้ามเนื้อต่างๆแล้วก็แรงเขาเรียกว่าความดันของร่างกายด้วยนะครับ ก่อนที่เขาจะนำรถเข้าไปขายในที่ต่างๆเนี่ยเขาจะต้องศึกษาพฤติกรรมหรือลักษณะโครงสร้างของ ผู้ใช้ก่อนว่าจะมีค่าโดยเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับนะครับความสูงนะครับระยะขาต่างๆเนี่ยก็จะปรับให้เหมาะสมกับตลาดในแต่ละพื้นที่นะครับ
เจ๋งเนอะ
ครับผม
นะกว่าจะเป็นรถคันหนึ่งมันยากนะ
ครับ
ออกแบบกันแบบทดสอบกันแบบไม่รู้กี่ร้อยแบบนะกว่าจะได้รถยนต์คันหนึ่งนะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นคนใช้เราจะดูเหมือนง่ายๆสร้างขึ้นมาจริงๆก็ไม่ใช่ฮะมันต้องคิดมาแล้ว
<laughs> ฮะ ครับ
ผ่านกระบวนการความคิดของคนเป็นร้อยๆคนนะกว่าจะออกมาเป็นรถยนต์คันนึง
ครับใช่
ฮะวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้เราสองคนต้องบอกแฟนๆว่าราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีนะครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
We roll, we roll.